วันนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ เราอยู่ที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี วัดไผ่แขกเนี่ยอยู่ที่ดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรี เราก็อยู่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็วันที่2แล้วนะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่วัดไผ่แขก อันนี้ก็คือวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสุพรรณบุรีในตอนนี้เลยนะ วัดไผ่แขกสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีบุคคลมากมายนะหลั่งไหลกันมาจากที่นู่นที่นี่ เพื่อมาต่อเส้นวาสนามหาเศรษฐี คนมาก็ไป ได้ดีกันมากมายนะ จนกลับมาอีกหลายรอบเลยแหละ แล้วก็หลวงปู่ดุสิตเนี่ยแห่งวัดไผ่แขกเนี่ยเขาก็มีเมตตานะ ที่จะเจิมให้ลูกศิษย์ของท่าน และที่สำคัญนะวัดไผ่แขกเนี่ยยังมีชื่อเสียงโด่งดังของพ่อขุนช้าง ที่ไม่พลาดเนี่ยที่จะกระซิบขอเลขเด็ดเสี่ยงโชค เราก็คนนึงนะที่ไปวัดไผ่แขกเนี่ยเพื่อไปขอโชคขอลาภเราก็ไปขอที่พ่อขุนช้าง แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเนี่ย เราก็ไปทำบุญกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลวงพ่อทันใจ แล้วก็ถวายสังฆทานกรวดน้ำนะ เพื่อเป็นสิริมงคลที่วัดไผ่แขก แล้วก็ไปตามจุดต่างๆ เขาจะมีบอกนะจุด1จุด2จุด3แต่จุด3เนี่ยที่พลาดไม่ได้นะ เพื่อนๆต้องไปกันก็คือ ขอพรพ่อขุนช้างนะ เพื่อกระซิบบอกท่านนะ ว่าเราอยากได้อะไร ยังมีท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง แล้วก็มี อะไรอ่ะ จุดธูปกลางแจ้งมีอะไรหลายๆอย่างมากมายที่วัดเนี้ย สามารถให้เพื่อนๆชมนะ แล้วก็เราอ่ะจะไปรอคิวรดน้ำมนต์นะแต่เราก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะว่ามันต้องวันไหนเวลาไหนแล้วก็เขาจองคิวกันอ่ะ เยอะมากเราก็เลยแบบ ไม่คงไปวันอื่นดีกว่า เราก็เลยไปเจอมือนะหน้าทองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจิมหน้าเจิมอะไรอย่างเงี้ยเมตตามหานิยมแทน แต่เนี่ยคือบรรยากาศของวัดนะ คือวัดดังเนี่ยเราก็ไม่พูดเยอะแต่ว่าเราไปมาเราก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆช่องเราอ่ะ ได้ชมกันนะว่าวัดไผ่แขกอำเภออู่ทองเนี่ย ของวันที่2ของเราเนี่ยที่เราไปมาเนี่ย เราไปชมความสวยงามของวัดนี้ แล้วก็ไปทำบุญที่วัดเนี้ยเนี่ย เราอ่ะ อยากให้เพื่อนๆอ่ะ ตามมาเหมือนที่เรามา เพราะว่าวัดสุพรรณบุรีเนี่ย มีวัดมากมายให้เราอ่ะได้ชมกัน เราก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะ CMC ใหญ่มาก แต่เราอ่ะไม่บอกหรอกนะว่าเลขเด็ดที่เราขอมาเลขอะไร เพราะว่าดวงใครดวงมันนะจ๊ะ ก็เราเก็บบรรยากาศของวัดไผ่แขกอำเภอ เราจำไม่ได้แล้ว ต้องไปดูที่ต้นคลิปนะ จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเขาบรรยากาศในวัดเนี่ยเขาเป็นไงกันบ้าง นี่เลยจ้าจุดที่3พ่อขุนช้างของเรา ที่เราจะมาขอพรกระซิบข้างหูเลยนะว่าเราอ่ะขอพรท่านว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่คนที่มาขอเนี่ยได้โชคได้ลาภไปหลายคนแล้วนะ อันเนี้ยเจ้าพ่อตากเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าพ่อตากใช่ไหม พระเจ้าตากพระเจ้าตาก ที่นี่ก็มีพระเจ้าตากทุกคนอย่าลืมนะไปสักการะเจ้า พระเจ้าตากด้วยแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองมีพญาครุฑพญานาคที่เนี่ยมีหลายองค์มาก ก็บรรยากาศ
นะครับยื่น มือนะครับนะ
จุดจำหน่ายเนี่ยที่เรามาลง
มือตึงๆเลยนะครับนะฮะ
นะเมตตามหานิยมกันเนี่ยแหละคนน้อยที่สุดแล้วนะของวัดไผ่แขกเพราะจุดอื่นนะเจิมดวง
นะครับ หลวงปู่ได้ตาม ง่ายๆนะครับ
เจิมวาสนาอะไรอย่างเงี้ย เขาเต็มจ้าแล้วก็ที่สำคัญคนแน่นมากเนี่ยก็บรรยากาศดูนะว่าคนเยอะขนาดไหน ก็ถึงคิวฉันละจ้าฉันก็ตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าฉันไม่ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าในเมื่อป้าฉันพามาฉันก็เลยต้องมาแต่ที่สำคัญอะช็อตเด็ดที่สุดเลยว่าพระอาจารย์ทักฉันจ้าว่าฉันปวดท้องไหม อะไรอย่างเงี้ยฉัน
ใครคิวตกหล่น
ตกใจนิดนึงเพราะว่าฉันปวดท้องอยู่แล้วก็ไม่สบายอยู่แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายนะแต่ฉันก็ถือว่าการเจอมานะเมตตามหานิยมก็เหมือนเสริมดวงให้กับเราด้วย
นะครับตอนนี้เรียกไปถึง 300 แล้วนะ ใครคิวตกหล่นนะครับมาแจ้งด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ แทรกคิว ตกหล่นให้นะครับ
ก็ไหนๆก็มาแล้วนะวัดดัง
ท่านไม่ต้องรอนะครับเพราะว่า
คน แน่นฉันก็ต้องขอสักหน่อยอ่ะถือว่าได้มาแล้วไม่ใช่ว่ามาทำบุญอย่างเดียว
สมมติท่านคิว 200 นะครับเราก็ต้องให้คิว 300 หรือว่าคิวที่เขามานั่งต่อไปก่อนเราค่อย
มันจะเสี ยเวลาเปล่านะก็มาเจิมซะเลย
ไปนั่งต่อทีหลังนะครับนะฮะทำความเข้าใจก่อนนะ
เนี่ยบรรยากาศภายรอบๆวัดนะ วัดสวยสงบร่มรื่น ถ้ามาตอนแดดร่มลมตกนะ ฉันว่าคง สบายเลยแหละ เพราะตอนที่ฉันไปเนี่ยคือบ่ายโมงเลยจ้ะแดดเปรี้ยงๆปังๆเลย แต่เขาอ่ะคนที่มาที่เนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้กันเลยนะ เพราะว่าเขามาต่อคิวกันตั้งแต่ตี 2ตี 3ตี 4แล้ว คนที่รอก็รอ คนอย่างฉันเหรอ ก็ขอแค่มาทำบุญ แล้วก็ถ้ามีวาสนามาอีกฉันก็มาแน่นอนเลยก็ดูกันที่งวดนี้นะจ๊ะว่าฉันจะปังหรือพังกันแน่ แต่ฉันก็ถือว่าการทำบุญก็เป็นสิริมงคลกับตัวฉันแล้ว เนี่ยก็วัด ที่สุพรรณบุรีวัดที่2นะที่ฉันพาเพื่อนๆมา เพราะเราอ่ะก็มาเที่ยวบ้านแม่บ้านป้านะ3 วัน 2 คืน ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้หรือว่าอยากติชมแนะนำหรืออยากให้เราไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าอยากให้เราไปกินเที่ยวนอนที่ไหน ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เราก็ไม่มีอะไรจะแนะนำหรอกเพราะว่าเราก็เพิ่งมาครั้งแรก ติดตามเราด้วยนะ